ขุนทองชวนเล่น
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ให้น้องขุนทองเล่นว่าเป็นยังไงที่ตกปลาอ้าวอุ้ยไหนไหนใส่ถ่านตรงไหนใส่ถ่านตรงไหนครับ
มามีใส่ถ่านก่อนถ่านอยู่ตรงไหนอะเอาเทออกก่อนเทออกก่อน
อืม เที่ยวก่อน โอ้โหเต็มเลย น้องขุนทองเอาไปเล่นแล้วตัวหนึ่งไหนตกปลาอยู่ไหนโอ้โหมีหลายสีมากเลยครับ
มีที่ตกปลา
มีที่ตกปลาด้วย
เอาไข่ควงก่อน
อุ้ยไหนขอดูหน่อยครับ
นี่ฉันนี่ไงอันนี้รังนี่นายมัน
อ่ามัมมี่ถ่านอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่มันไม่ต้องไข่ก่อน มันต้องไข่ก่อน
นี่มัมมี่กำลังใส่ถ่านให้นะครับ
นั่นค่อย
อ่ะคุณทองช่วย คุณทองช่วยครับ
คุณทองช่วยครับพูดเร็ว
คุณคุณทองชอบไหมครับ คุณทอง
เอาปากไปใช้เลย
คุณทองชอบไหมครับ
ปลาใส่เดียวเลยมามีใส่ถ่านก่อน แล้วก็ใส่ปลา
เอาปากไป
ใส่เข้าไปเลย
โอเค ตอนนี้หม่ามีก็เอาถ่านใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ
น้องคุณทองเอาปลาใส่เข้าไป
้ยคุณทอง มีปลาหลายตัวมากเลย
ใส่ให้ครบแล้วใส่ให้ครบเอามามีช่วยมามีช่วย
อู้ หม่ามีช่วย นี่ไง
มามีช่วย
มีหลายตัวเลย มีสีส้ม สีเขียวสีเหลือง
มามีช่วย
สีฟ้า
นี่สีอะไร
ไม่รู้
สีเขียวครับ
อ้าว ไม่รู้ได้ไง
อ้าว อันนี้ของน้องขุนทองหนึ่งอันเอามันเป็นยังไงอะเนี่ย
อ้าว อ้าวมามี
ยังไงอะ
เป็นเบ็ดตกปลาไง
แบบเนี้ยเหรออ๋อ
เอาคุณทองลองดูเปิดสวิตช์หน่อยครับ
เอา เดี๋ยว นี่
มีสวิตช์ด้วย เอาโอ้
โอ้ยเริ่มเลย
อุ้ย
มาแข่งกันว่าใครได้เยอะกว่าใส่อะใส่ไม่ได้
ตกเร็ว ตกเร็ว
มามีก็ไม่ได้
คุณ คุณทองต้องรอปลาอ้าปากอ่ะ
ตกแล้วเอาไว้เอาไว้เอาไว้
โอ้ไม่
มามีได้แล้ว
อ๋อมามีได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ เป็นตัวสีฟ้า
ตาสีดำ
ตาขุนทองมาเหมือน
อ้าวคุณทอง
เอาขุนทองยกเอาไว้เอาไว้ยกเลย
ปึ๊บ ยกเย้้
เย
ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ สีเขียว
เร็วเร็วเร็ว
น้องวินชองถูกใจนะครับอ้ำ
เอ้า
ไหน มาดูปลาอ้าอ้ากวาง
ตักไม่ได้จริงๆนะเลย
อุ้ย
นี่มันมีได้แล้วสีส้ม
อุ้ย แบบนี้ได้เนี่ย เอาเร็วเร็วแล้ว
ทองตั้งใส่ในปาก
คุณทองคุณทองขี้โกงคุณทองต้องใช้มือเดียว
ยกเลย เอาไหมเดี๋ยวรอมันงับก่อน ไหนอะ
ได้ยินตัว
ยกเลยคุณทอง
อุ้ย
คุณทองไม่ยกอ่ะ
อืมอืม
เอ๊ะ
คุณทองยกเร็ว
นี่ได้แล้วทำได้แล้ว
โอ้ยเก่งมากเลย เอาเร็ว เอาเร็ว ตักตักเร็ว ตัก เอาป๊าป๊าปักตักเร็ว ตัก คุณทองตักได้ไหม คุณทองขี้โกงน้องคุณทองขี้โกงมากเลย
นี่ไง
เอาเอาเอา
อ้ามอุ้ยตักยากมากเลย
ตักยากมากเลย
ตกยากมากเลยปลาตัวนี้
เอาอันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ
คุณตอนได้
คุณต้องหยิบหยิบ
โอ้
แล้ว
คุณทองแบบนั้นเลย
โห
ตอนคุณตอนได้แล้ว
ตกยากมากเลย
น้องขุนทองได้กี่ตัวครับ ขุนทองได้ติดตัวครับ
เอามีจับเลย
อ๋อขุนทองเอามือจับเลย
นี่อ้ายจะตีนะ
มามีมามีต่อมามีต่อ
อุ้ยตกยากมากเลยอ่ะ
มันตกยากมากบอกแล้วมันหมุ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 นติ้วติ้วติ้วขุนทองหยิบกับมือไม่ได้ น้องอ่าน้องขุนทองได้กี่ตัวแล้ว
คุณทองได้กี่ตัวแล้วครับ
เร็วเร็วเร็วตัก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 
ตายแล้ว
อืม
ตักตักเร็ว
อุ้ยตกยากมากเลยนะครับ
ตักตัก
ตายหมดแล้วตายหมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณทองต้องใช้สองมือป๊าป๊าจะใช้สองมือมั้งแล้วนะ นี่อุ้ย
น้องขุนทอง
นี่จะได้แล้ว ได้แล้ว นี
นี่ได้แล่้ว น้องขุนทองยังไม่ได
ได้แล้วหนึ่งตัว
้ น้องขุนทองใช้มืออาปากแบบนั้นไม่ได้ โกงหรือเปล่า โกงหรือเปล่า
มีเสียงเพลงด้วยนะ
นี่ เก่งมาก ยกขึ้นเลย
โอ้โห
เย่ก่อน เย่ก่อนเร็ว
เย่ก่อนเร็ว
เย่ก่อน เย่เอาอีกเอาอีกตัวอีก
ตายแล้ว
กี่ตัวแล้วครับสองตัวแล้วของน้องขุนทองนะครับ เอาตกต่อเร็ว ตกเร็ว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 แข่งกันแข่งกันเร็วเร็ว
อ้าว
เอา
ไม่หัก
เอาเร็ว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 
นี่นี่
นี่ อ้าวของมามิตกแล้วหลุดของมามิตกแล้วหลุดอ้าคุณทองแย่งมามินี่
เรียบร้อย โอเค
อ่า
ได้
นี่ก็สนุกมากเลยนะครับ วันนี้น้องขุนทองสนุกไหมครับ
สนุกเย่เย่ก่อนเร็วเย่เย่ก่อน
เย้น้องขุนทองถูกใจมากเลย
เย่โอเค
ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องน้องขุนทองชวนเล่นด้วยนะครับ บ๊ายบาย
นี่ เยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยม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 โป๊ะโป๊ะ
เยี่ยมเยี่ยม